อ๋อ สิงโตหายไปแล้ว อุ้ย โหมันมีของหลายอย่างเลยเหรอ โอ้ อุ้ย ในป่านี้มีสนามเด็กเล่นด้วยอะป๊าป๊า โอ้เดี๋ยวเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันดีกว่า เย้ นี่มันป่ามหัศจรรย์หรือเปล่าเนี่ย โอ้มีสนามเด็กเล่นอยู่ในป่าด้วยอ่ะ เอาไป เอ๊ เมื่อกี้รถไฟเหินฟ้า ตัวอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้ น้องภพมานั่งอย่างป๊าป๊าไหม เป็นชิงช้าแบบเหมือนขี่ม้าเลยอันนี้นั่งดีใช่ไหม แถวบ้านใครมีมั่งอย่างนี้เนี่ยผู้ใหญ่นั่งได้เลยเนี่ยเนาะ ป๊าป๊าน้องภพพี่ธัญญาเมื่อกี้แม่เห็นมีแสงอะไรแวบๆอยู่ตรงนู้นน่ะ อยู่ตรงนู้นน่ะเนี่ยแม่เห็นแสงอะไรแวบๆอยู่ทางข้างหน้าเราอะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยไหมโอ้ ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะ ไม่รู้ว่ามีแสงอะไรอยู่แถวนี้เห็นแวบๆอ่ะ ค่อยๆนะค่อยๆ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยดูลาดเรากันก่อนอยู่ตรงนี้กันก่อน เอ๊ะ เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนสัตว์คำรามเลยอ่ะ อุ้ยแถวนี้จะมีสัตว์ร้ายไหมอ่ะ เฮ้ย นั่นมันสิงโตนี่นะอุ้ย เอ๊ะ แต่สิงโตตัวนี้เป็นสีเงินนะ ไม่ใช่สิงโตแบบ ทั่วๆไปอ่ะคงไม่ดุร้ายมั้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอแสงแวบๆเมื่อกี้น่าจะมาจากสิงโตตัวนี้อ่ะ เออแสงมันสีเงินเงินเหมือนเหมือนกัน อ๋อ สิงโตหายไปแล้ว อุ้ย เฮ้ย แต่มันมีแสงอะไรแวบๆยังอยู่เลยไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าไปเข้าไปดูซิไปดูซิ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราควักสมบัติโอ้ไม่ต้องพบทำหน้ากันลูก <laughs> กลัวสิงโตเหรออุ้ยไม่ต้องกลัวอุ้ยเดี๋ยวเราลองควักดูซิว่าในหีบสมบัตินั้นมันมีอะไรเอาทุกคนเดี๋ยวควักนะ นี่โหมันมีของหลายอย่างเลยเหรอ โอ้ โหมีตั้งสามแท่งเลยเหรอ โห โหในหีบสมบัตินี้มันเป็นสมบัติไอติมนี่เองอ่ะโหสิงโตนี่เขาเรียกว่าสิงโตนำโชคใช่ไหมเนี่ย เออมาถึงปุ๊บมีหีบสมบัติให้เราเป็นไอติมเลยอ่ะโห นี่มันป่ามหัศจรรย์แท้ๆเลยหุยตอนนี้เรามากินไอติมกันก่อนดีกว่า ไหนช้างโอ้ไอติมช้าง นี่น้องภพจะกินอันไหนเลือกได้เลยลูกโหมีตั้งหลายอันน่ะแกะเลยของพี่ธัญญาเป็นไอติมอะไรนะเขาเรียกไอติมเค้กใช่ไหม ไอติมแซนด์วิชเออ
กัดเลยเออ
อร่อยไหมครับ อร่อยอร่อย โอ้ หักไปแล้ว <laughs> ตอนนี้น้องภพกินไอติมอะไรแล้วครับ โอ้โหหนีป๊าป๊าเลยอ่า <laughs> นี่มันไอติมแตงโมนี่นา อู้ สุดยอด หุยอากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องกินไอติม โหสิงโตนำโชคมาให้โชคแท้ๆเลย อือหือ ยอยยอย
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.